Audio Jungle.
ท่านทำธุรกิจเครือข่าย โอ้โห ได้บ้าน ใครๆที่ใฝ่ฝันเนาะ ได้รถ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกมานะ มากกว่า ยี่สิบ ประเทศ โอ้ ว้าวไหม สุดยอดไหมคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ค่ะ ท่านเก่งมากๆในเรื่องของการนะ เขาเรียกว่าปิดการขายออฟไลน์นั่นเองนะ โอ้โห ออฟไลน์ก็คือเนี่ยค่ะ เจอกันตัวต่อตัวแน่นะ อย่าเผลอไปจั่วเตอเอ่อตัวท่านอาจารย์ดวงกมลนะ เสร็จแน่เลยนะ แล้ววันนี้ค่ะ ท่านจะมานะ แบ่งปันเราในหัวข้อนี้ โอ้โห ท่านค่ะ สินค้าดีแล้ว การตลาดของเราจะดีแบบไหนอย่างไร ทำไมอ่ะ มามัดใจนะ ท่านอาจารย์ดวงกมล ผู้ซึ่งผ่านระบบเครือข่ายมา ประสบความสำเร็จมาขนาดนี้ แล้วยังมาจอดที่ไฮของเราอีกคนหนึ่งนะคะ โอ้โห ทุกท่านค่ะ เอ็ม ซี ก็ขออนุญาตเลยนะ ขอส่งไมค์ให้กับท่านอาจารย์นะ ดวงกมลคำตา อ่าเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้เลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณนะคะ สาว เอ็ม ซี เสียงแหบที่มีเสน่ห์นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนท่านประธานชัยวัฒน์ชัยจินดาวัฒน์ท่านอาจารย์สริยาโภคินศิรกุล ท่านอาจารย์นงรัตน์โมปลอด ดิฉันดวงกมลคำตา สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสนะคะ คืออาจารย์บานชื่นวงยิ้มใหญ่นะคะก็วันนี้น่าจะมีคนใหม่นะคะ มีคนใหม่มาไหมคะ คนใหม่หรือ หรือคนที่ยังทำธุรกิจแบบยังไม่ประสบความสำเร็จก็ก็ก็จะถือว่าเป็นคนใหม่นะคะ วันนี้นะคะ มีในหัวข้อนะคะหัวข้อในการสปอนเซอร์ บุคคลที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่าย มันว้าวมากๆเลยนะ โอ้โห หัวข้อนี้นะจะมีเรื่องเล่าให้ท่านฟังนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ยิ่งดีนะคะ เล่าก็คือแต่ละท่านก็ประวัติโชคชนพอสมควรนะที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทิติภา ดรณรงค์ แล้วก็แม่นะ แม่พิมพ์ของเรานี่เลย นี่แหละนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ ดวงกมลจะเล่าประวัติตัวเองให้ฟัง ตอนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายนะ ก็จะมีมันก็จะตรงในในหัวข้อในวันนี้นะคะ คือตอนนั้นนะคะในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ อ่าคือตอนนั้นไม่เคยรู้เรื่องของธุรกิจเครือข่ายไม่ไม่คือไม่รู้จริงๆนะคะว่าคืออะไรนะตอนนั้นอ่ะนะดิฉันเนี่ยเปิดร้านอาหารอยู่แถวพระประแดง นะเปิดร้านอาหาร อ่าไม่ใช่ช่วงนั้นมันเจอมรสุมชีวิตหนักมาก นะคะเพราะว่ามันฟองสบู่แตกพอดีมาตอนนั้นนะคะ ก็เลยเราจะเดินหน้าหรือเราจะหยุดอยู่แค่นี้นะตอนนั้นคิดแบบนี้นะลูกก็เราก็ต้องมีภาระรับผิดชอบลูกรับผิดชอบพ่อแม่นะตอนนั้นยังสาวๆยังยังอ่ายังหนุ่มๆอยู่ไม่ใช่สาวนะมีลูกแล้วนะ ก็เลยคิดไม่ออกนะขายของก็ไม่ดีนะเปิดร้านอาหารมีลูกน้องด้วยอะไรด้วยนะคะก็เลยมีวันหนึ่งนะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ประมาณอายุประมาณสามสิบต้นๆ เขามากินอาหารที่ร้านเรา วันสมมติว่ามากินวันนี้พรุ่งนี้เขามาอีกนะเขาก็เลยบอกว่าพี่เขาว่าอย่างเงี้ย เขาก็เป็นคนขอนแก่นนะเราเป็นคนชัยภูมินะเราก็เป็นคนอีสานก็ อ่าเว้าลาวกันนะคะเว้าอีสานกันนะคะเขาก็เลยบอกว่าพี่ผมไปเจอธุรกิจหนึ่ง อ่าผมก็รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เราก็ว่าเอ๊ะเด็กคนนี้มันมันพูดอะไรเราก็งงนะคะ แต่ผมจะชวนพี่ไปดูเขาว่าอย่างเงี้ย ผมจะชวนพี่ไปดูนะมันอยู่สะพานควายเขาว่า เดี๋ยวเรานั่งรถเมล์ไปด้วยกันนะผมสมัครแล้วแต่ผมก็จะไม่ทำ <laughs> เขาว่าอย่างนี้นะคะมันยิ่งงงกับชีวิตนะคำพูดน้องคนนี้นะคะทีนี้เราก็ตัดสินใจดวงกมลจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนคิดนะคะใช้สติเฮ้ย มันไม่รู้แล้วมันมาชวนเราทำไมมันเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคำถามซึ่งเราต้องรู้ความจริงนะแบบนี้นะคะก็เลยต้องไปนะพอไปดูไปฟังเขานะคะไปฟังเขาอ่ามีอ่ามีอ่ามีมี เอ็ม ซี มีวิทยากรพูดแผนพูดสินค้าแบบนี้แหละค่ะแต่นะตอนนั้นมันไม่มีออนไลน์นะมีออฟไลน์อย่างเดียว พอไปแล้วเราเฮ้ยเราตื่นเต้น เราตื่นเต้น มันได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขามีรายได้วันละสี่หมื่นห้าหมื่น นะเราก็ไม่เชื่อเราจะไปเชื่อคนง่ายๆได้ยังไง แต่นะขณะที่ไม่เชื่อ เราก็ไม่ลบหลู่นะเราก็ต้องคือเป็นคนที่ต้องรู้ให้ได้อะมันได้จริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยวันต่อมามาอีกนะมาคนเดียวนะนั่งรถเมล์สายหนึ่งสามแปดนะอยู่พระประแดงตอนนั้นนะมานั่งลงตอนนั้นขนาดอ่าไม่นั่งรถเมล์ไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าอยากอะความอยากอะทำให้เราต้องทะเยอทะยานมาให้ได้วันที่สองมาอีกโอ้ไฟนะในตัว หนักมาก นะทีนี้พอวันที่สองที่สามมาพอมามีวันหนึ่งนะ upline ก็ไปแล้วนะเราไม่รู้ด้วยคนน้องคนนั้นเขาเป็น upline คำว่า upline มันคืออะไรเราไม่รู้ตอนนั้นนะคะ น้องเขาก็ไม่มาเขาก็ไม่ทำจริงๆนะคะก็ วันที่สองที่สามจนมาวันสี่ห้าวันเป็นอาทิตย์อะค่ะ เราก็เลยต้องรู้ให้ได้ว่าเขาได้จริงไหมนะมันเป็นเช็คตอนนั้นนะพอเขาได้เงินปุ๊บเขาบอกว่า เขาจะไปขึ้นเงินธนาคารเดินไปเขาว่าอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ต้องแอบไปดูค่ะพอแอบไปวันนั้นเขาได้ห้าหมื่นเขาก็นับเงินมาเลยห้าหมื่นเอาเช็คไปขึ้นได้เงินมาห้าหมื่นบาทมันเป็นคำถามในใจแล้วค่ะว่าเฮ้ยถ้าเขาได้จริงแบบเนี้ย เราก็ต้อง เราก็ต้องทำให้ได้ ดวงกมลเป็นคนที่แบบ อ่าแกร่งมากเป็นคนที่กล้าเอาใจนักเลงเอาง่ายๆเป็นออกทอมบอยเอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็เลย ตั้งใจนะมาทุกวันทุกวันทุกวันมาบริษัทเนี้ยนั่งรถเมล์ตั้งหลายหลายต่อนะสองต่อนะคะสองต่อนะประมาณนี้ ก็เลยมาดูนะมามาศึกษาก็ยังชวนไม่เป็นต้องเรียนรู้ก่อนนะชวนไม่เป็นค่ะตอนนั้นก็แอบไปถามคนนู้นไปถามคนนี้ถามคนนู้นคนนี้ คนนั้นคนนี้คนใหม่ก็มีคนเก่าก็มีนะเราก็ต้องเราก็ต้องเป็นไงคะต้องไปเรียนรู้กับคนที่เขารู้ต้องไปหา upline ไปหาคนนี้ไม่มาไปเจอไปถาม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 จนไปเจอว่าอ๋อพี่พี่เป็น downline ผมอ่ะ จนไปรู้ว่าอ๋อคนนี้เป็น upline แสดงว่าเขาช่วยเราได้นะคะ ช่วยไม่ใช่ช่วยให้ช่วยอะไรนะช่วยพูดแผนพูดอะไรให้ถ้าเราจะพาคนมาแบบนี้ค่ะตอนนั้นคิดแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ ไม่ได้ไปตลาดมันไม่ได้ไปจ่ายตลาดก็ให้ลูกน้องไปจ่ายตอนนั้นนะคะ ทีนี้ อ่าพอประมาณอาทิตย์กว่าก็ไปตลาดละ ไปเจอแม่ค้าขายไอ้ของทะเลนะเป็นเพื่อนกัน เขาบอก คุณดวงกมลอ่ะคุณดวงกมลทำไมคุณไม่มาอ่ะไม่เจอหน้าตั้งหลายวันคุณไปไหน <laughs> เขาถามแบบนี้ไอ้เราก็จะพูดยังไงวะคือถามคือคุยไม่เป็นคือชวนไม่เป็นอ่ะเราก็เลยว่าเฮ้ยฉันไม่บอกหรอกฉันจะไปรวยคนเดียวก็ว่าอย่างเงี้ย ก็พูดแบบนี้จริงๆนะคะเขาเลยว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นให้ฉันไปด้วยเขาว่าอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงพรุ่งนี้เช้ามาเขามาหาที่ร้านที่เปิดร้านอาหารนะคะเขาแต่งตัวอย่างสวยเลยมากับสามีเขานะคะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนั่งรถเมล์ไปดูด้วยกันนะไปเพื่อนเพื่อนกับแฟนเขาอะค่ะเราก็ไปนะพอไปเขาเขาบอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนี้ฉันก็ทำได้นะเขาว่าอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะคะ เพราะแต่แต่คนเนี้ยเขาเขาไม่ได้รีรอเหมือนเรานะคะ วันพรุ่งนี้เขาไปชวนคนในโรงงานนะเป็นหัวหน้าโรงงานมาหนึ่งคนนะก็ไปอีกนะพอไปไปที่บริษัทนะเสร็จแล้วเนี่ย หัวหน้าโรงงานเขาบอกโอ้ถ้าอย่างนี้คนของผมเยอะแยะเลยนะคะมันก็เป็น binary นะตอนนั้น binary แค่อ่าหนึ่งแตกสองนะไม่ไม่ไม่แตกสี่เหมือนของเรานะคะทีนี้ พออ่าประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะโตมากเลยสายของดวงกมลหนึ่งข้างไอเราก็เฮ้ยแต่ไม่ได้เงินนะคะโตข้างเดียวไม่ได้เงินนะตอนนั้นแผน binary ค่าแนะนำอะไรก็ไม่ได้นะมันแบบมันมาใหม่อะค่ะทีนี้เราจะทำยังไงวะ อุ้ยก็คิด เราต้องชวนมาอีกอีกข้างนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องวางแผนนะคะวางแผนข้างหนึ่งเป็นพระประแดงสายโรงงานมากันเยอะมากนะคะเสร็จแล้วอีกหลังหลังจากนั้นมานะดวงกมลมีโอกาสไปลาดกระบังนะไปหา ญาติกันนะที่ทำโรงงานอยู่ลาดกระบังนะก็ไปเล่าให้เขาฟังเขานะไปเล่าอาทิตย์นี้เขาหยุดทุกวันอาทิตย์อาทิตย์หน้าเขาก็พาหัวหน้าโรงงานมาอีกนะพอมาพาหัวหน้าโรงงานมาอีก upline ก็เขาก็สมัครเลยนะคะพอเขาสมัครอุ้ยเราก็ได้เงินเลยนะมีมันมันโตสองสายนะสายหนึ่งเป็นพระประแดงอีกสายหนึ่งเป็นเป็นลาดกระบัง เราได้เงินวันละเจ็ดแปดพันวันละหมื่นมันมีความสุขมากตอนนั้นครั้งแรกในในที่ที่ทำ binary นะคะเนี่ยค่ะทำไมถึงเล่าเรื่องนี้ให้คนใหม่หรืออ่าเพราะมันเป็นหัวข้อเนี่ยมันตรงประเด็นเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะทำอยู่ประมาณสองปีดวงกมลรับมาสองล้านบาท นะจากไบนารี่ครั้งแรกที่ไม่เคยทำเลยไม่รู้เรื่องนะแต่มันอยู่ที่เรากล้าหรือเปล่าถ้าเรากล้านะคะความความอ่าถ้าเรากล้าพูดกล้าชวนนะมันก็จะสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากอยากกลัวนะความกล้ามันมาก่อนความ ความอ่าสำเร็จเสมอนะคะทีนี้หลังจากนั้น พอเราเริ่มเริ่มเป็นมวยเป็นอ่าจากมวยวัดเริ่มเป็นมวยมืออาชีพแล้วนะพอเป็นมืออาชีพเรารู้แล้วเทคนิค อ่าหลายสิ่งหลายอย่างเรารู้นะพอหลังจากนั้นเราก็ อ่าไปทำหลายค่ายนะจองหองนะไปทำหลายค่ายเริ่มมีตัวตนนะเริ่มมีตัวตนเริ่มแบบว่ารู้จักคนนู้นคนนี้เพื่อนเยอะนะเจ๊กลากไปไทยลากมาแบบนี้นะคะเพราะเราก็ไม่กลัวละเราเรามีเรามีประสบการณ์นะเสร็จแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะเราก็มาเจออีกบริษัทหนึ่งตอนนั้นลูกเรียนหนังสือเรียนมหาลัยอยู่อุ้ยถ้าเรามัวแต่เล่นอยู่นะ ลูกก็จะไม่ได้เรียนหนังสือนะลูกก็บอกแม่หนึ่งน่ะต้องเรียนนะหนึ่งไม่ชอบนะหนึ่งต้องเรียนหนึ่งชอบการเรียนนู่นนั่นนี่เราก็มีลูกแค่คนเดียวเอาไงดีวะนะต้องตั้งใจแล้วทีเนี้ยเป้าหมายคือมีลูกนะยังไงก็ต้องส่งลูกเรียนให้จบนะเสร็จแล้วนะหลังจากนั้นก็มาเจออีกบริษัทหนึ่งปีสองห้าห้าสอง ดวงกมลตั้งใจแบบสุดชีวิตนะสุดแบบไม่สนอย่างอื่นนะ เป้าหมายคือความสำเร็จอย่างเดียวนะพอทำมาแค่สองปีขึ้นตำแหน่งสูงสุดได้กองทุนรถยนต์นะได้กองทุนบ้านได้ท่องเที่ยวทั่วโลกได้เงินมาประมาณสามสิบกว่าล้านบาท จากทำไมถึงเล่าให้ท่านฟัง ที่ที่เล่าเนี่ยคือ ไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครเป็นตั้งแต่ครั้งแรกถ้าวันนั้นดวงกมลไม่กล้า ตัดสินใจไปดูดวงกมลจะมี รายได้แบบนี้แล้วมีประสบการณ์ด้วยต้องขอบคุณประสบการณ์ตัวเองจริงๆนะตอนนี้แค่หลับตาก็ ก็รู้แล้วว่าอะไรยังไงนะทีนี้เราก็โค้งมาหาทำถามว่า ทำไมวันนี้ถึงมาหยุดอยู่ที่บริษัทไฮเวิร์นช็อปนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนรักมากๆคืออาจารย์บัญชื่นนะอาจารย์บัญชื่นมานั่งเฝ้าอยู่ที่บ้านที่พระรามสองนะคะ ตอนนั้นปีใหม่ปีนี้แหละค่ะปีใหม่ปีหกหกเนี่ย ดวงกมลก็ก็อาจารย์บานชื่นก็มาอาจารย์บานชื่นก็ทำมาก่อนแต่แต่ว่าพอทำหลังจากช่วงหลังๆมาก็น่าจะเอ่อน่าจะรายได้ยอดตกอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมานั่งมานั่งคุยกันกินส้มตำกินไข่เจียวอะไรเงี้ยกินด้วยกันก็นะคะก็เลยมามาศึกษาว่าไฮน่ะมันเป็นยังไงเพราะได้ยินแต่ มีแต่คนว่าเอ้ยมันเป็นคุณอ่ามันที่นี่มีเป็นธุรกิจที่เป็นคุณธรรมนำชีวิตนะอะไรเงี้ย ดวงกมลบอกโอ้ยใครก็พูดได้หรอกนะมันมันมันมีคำถามย้อนแย้งมาโดยตลอดนะก็เลยต้อง ต้องศึกษาเพราะเรารักเพื่อนนะเราเราเราเคยเราเคยแบบว่าร่วมงานกันลำบากอะไรเงี้ยเรารู้ใจกันนะเราก็เลยรักเพื่อนเราก็เลยนั่งคุยกันนะบางทีคุยแล้วเวลาเวลาอาจารย์บรรชื่นอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ลาดพร้าวเราอยู่พระรามสองก็โทรคุยกันทุกวันโทรเจาะเรื่องแผนเรื่องอะไรเงี้ยถ้าเราจะเอาจริงเอาจังเราต้องคุยที่มาของเงินนะดวงกมลจะเป็นคนสไตล์นี้นะคะที่นี่นะไม่นะที่นี่ไฮเนี่ยเขารับทุกนาทีเลยนะคะรับทุกวัน นะรายได้เกิดได้ตลอดถ้าเราทำงานเป็นนะที่นี่ไม่ต้องรักษายอด นะมันเจ๋งมากเลยนะไม่ต้องรักษายอดเลยแผนไฮเป็นแผนที่มีชีวิตถ้าท่านศึกษาดีๆนะเป็นแผนที่มีชีวิตมากๆเลยโอ้โหตอนนี้ดวงกมลคุยกับทีมงานนะมีความสุขมากๆนะ มมนุษย์เนี่ยมันจะมีแบบนี้นะคะมีโจทย์ชีวิตนะโจทย์ของชีวิตมนุษย์มีแค่มันมีปัญหาอยู่สามอย่างนะอย่างที่หนึ่งคือปัญหาเรื่องเงิน นะอย่างที่สองคือปัญหาเรื่องสุขภาพ อย่างที่สามคือปัญหาเรื่องเวลา นะเพราะฉะนั้นบริษัทไฮเป็นบริษัทแรก ที่สอนให้เรารู้ว่านะรู้เกี่ยวกับนะสามปัญหาเนี้ยได้ครบ องค์ประกอบได้ครบสมบูรณ์แบบนะคะเพราะว่าแผนของบริษัทไฮเนี่ยเรามาดูนะคะว่าแผนของบริษัทไฮเขาจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแค่รายได้อยู่แค่สี่ข้อไม่ต้องจำอะไรมากมายถ้าท่านทำไปท่านจะรู้เองท่านต้องเข้าไปศึกษาให้ดีนะคะ เขาจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็ไปทำ การตลาดของบริษัทนี่ค่ะนี่คือมันเป็นแพลตฟอร์มซึ่งค่าใช้จ่ายไม่ไม่ค่อยเยอะนะคะไม่เยอะนะแพลตฟอร์มเหมือนบริษัทเหมือนเหมือน Lazada เหมือน Shopee แบบนี้นะคะแต่ที่นี่เป็นนะเป็นเป็นแพลตฟอร์มแต่เขาจ่ายแบบ binary อ่ะ ถ้าวันนี้เอายกตัวอย่างนะถ้าท่านไปซื้อของไปช็อปที่ Lazada นะลูกสาวเนี่ยอ่าลูกนะช็อป Lazada มีเงินกลับไหมไม่มีนะแต่ที่นี่โอ้โหมันมันครบองค์ประกอบเลยอะค่ะนะคะ มันมีค่าแนะนำรายได้มันมีสี่ข้อนะมีข้อที่หนึ่งคือค่าแนะนำข้อที่สองจับคู่จ่ายจับคู่ของที่นี่เป็นแบบ binary นะคะจับคู่จ่ายแบบมันไม่มี limit นะคะ ที่อื่นนะมันจะแค่วันละสองหมื่นนะต่อต่อวันต่อรอบนะหรือวันไม่เกินวันละห้าหมื่นบาทต่อวันต่อรอบที่นี่ท่านทำวันละ หนึ่งแสนท่านก็ได้แสนหนึ่งถ้าท่านจับคู่ได้วันละล้านเอาไปเลยหนึ่งล้านวันละสิบล้านเอาไปเลยสิบล้านอันนี้คือแผนของที่นี่มันมากนะข้อสามค่าบริหารทีม นะข้อสี่ยอดขายทั่วโลกนะสามเปอร์เซ็นต์อ่ะเรามาดูนะคะเรามาดูว่า อ่ายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะก็ที่นี่เขาเป็นหุ้นนะคะหุ้นนะคะลงทุนนะการลงทุนนะท่านลงทุน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้นะสามศูนย์ธุรกิจนะคือ เอ บี ซี นะคะคือได้สามหุ้นนั่นแหละนะคะทีนี้เรามาดูว่าเราได้ยังไงนะดูค่าแนะนำ ค่าแนะนำเขาก็จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของบาท นะทีนี้ค่าแนะนำเนี่ยเราแนะนำมานะ เราเขาให้แนะนำมาสี่คนนะเราแนะนำคนที่เรารักก่อน นะคนสี่คนเนี่ยนะคะเราต้องอธิบายให้เขาฟังก่อนนะมันเป็นอย่างนี้นี้ แต่ถ้าเจาะลึกมากคนใหม่เขาฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้าคนรักกันเนี่ยเขาจะฟังกันด้วยความรักด้วยความศรัทธานะแต่ทีนี้เรามาดูว่าเราแนะนำคนสี่คนเนี่ย สี่คนเนี่ยมีนายหนึ่งนายสองนายสามนายสี่ รวมกับรหัส B กับ C ของเราด้วยนะเราได้เงิน หนึ่งพันห้าสิบ บาท นะคะ แล้วได้จับคู่ได้ทั้งหมดเนี่ยแนะนำสี่คนองค์ประกอบองค์รวมทั้งหมดอ่ะเป็นเงินที่เราจะได้ เจ็ดพัน บาท ซึ่งเราลงทุนไปแค่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท เราก็ได้ เจ็ดพัน นะอันนี้ นะตีตัวเลขกลมๆไม้ท่านฟังแล้วถ้าอธิบายย่อยเดี๋ยวท่านจะงงไม่ต้องอธิบายย่อยนะท่านฟังว่าอุ้ยฉันแนะนำฉันลงทุน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแนะนำคนสี่คนฉันได้อ่าเขาก็เหมือนกันนะลงทุน ห้าสองห้าศูนย์ เหมือนกัน เราจะมีรายได้รับเงินเต็มเต็ม เจ็ดพัน บาทนะลงทุน ห้าสองห้าศูนย์ เราได้ เจ็ดพัน แสดงว่าเราได้กำไร ทีนี้เรามาดูข้อสอง รายได้จากข้อสองคือจับคู่จ่าย นะในการจับคู่จ่ายเนี่ยหลังจากคู่ที่สี่เป็นต้นไปเขาจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคู่ที่หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คู่ที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคู่ที่สี่เป็นต้นไปจ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่จ่ายแบบไม่อั้นนะไม่มี limit ในการจ่ายอ่ะโอ้โหดวงกมลบอกเคยบริหารซ้าย สามหมื่น ขวา สามหมื่น รับเนาะเนาะนะเดือนวันละ สองหมื่น บาทแต่ที่นี่พี่น้องคะ รับไม่อั้นน่ะจ่ายแบบไม่มี limit นะโอ้โหถ้าท่านทำไปแล้วท่านจะชอบที่นี่มากๆเลยนะคะเรื่องมีระบบโอ้ยมันเป็นแบบ อ่าระบบเนี่ยหนึ่งเหรียญเอ้ยหนึ่งหนึ่งอ่าอะไรนะเดี๋ยว ห้าสิบเหรียญคือหนึ่งหุ้นอ่ะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ได้ห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญ มันเราเราเราเขาจ่ายไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์ของห้าสิบเหรียญก็จะเป็นที่ร้อยห้าสิบเหรียญเราถอนหมดก็ได้แต่ถ้าอ่าถ้าเราไม่ถอนดวงกมลเคยคืออาจารย์แต้วบอกว่าอย่าไปถอนนะอ่าดวงกมลเป็นคนที่ไม่ต้องลองด้วยตัวเองถอนเกลี้ยงเลยค่ะแสดงว่าเราได้เจมมาแล้วแสดงว่าเรายังถอนได้หมดอะทั้งทุนทั้งกำไรถอนเกลี้ยงเลยเฮ้ย แต่นะเราก็โทรถามอาจารย์บรรชื่นอาจารย์บรรชื่นฉันถอนมาแล้วเนี่ยเป็นไงพี่เบนก็ซื้อต่อสิ <laughs> เราเข้าใจแล้วเราต้องทำความเข้าใจกับระบบด้วยนี่คือสิ่งที่มันมันในอารมณ์นะคะทีนี้ เรามาดูนะคะเรามาดู ชั้นที่หนึ่งสี่คนชั้นที่สองสิบหก หกสิบสี่สองห้าหกนะชั้นที่สี่สองร้อยห้าสิบหกชั้นที่ห้าหนึ่งพันยี่สิบสี่คนชั้นที่หกสี่พันสี่พันเก้าสิบหกคนนะถ้าเราสอนคนสี่คนน่ะให้มันเข้าใจเหมือนเราอะ ค่อยๆสอนเราอย่าไปบางคน คือเขาไม่ใช่จะรู้ทุกเรื่องบางทีเราค่อยๆนะแกะให้เขาว่าเออถ้าตรงนี้เขาไม่เข้าใจเราก็โทรเอาโทรว่าเออแชร์หน้าจอสอนเอามันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่นี่นี่ เขาก็เริ่มเข้าใจพอเริ่มเข้าใจแล้วเขาบอกอุ้ยทำไมมันดีจังเขาตื่นเต้นนะเหมือนเรานี่แหละค่ะนะคะทีนี้เรามาดูว่า จับคู่จ่ายนะจับคู่จ่ายเนี่ยถ้าชั้นที่หนึ่งนะ ถ้าถึงชั้นที่อ่าชั้นที่อ่าจับคู่นะคะชั้นที่สามเนี่ยเราจะได้หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยนะชั้นที่สี่เราก็จะได้สี่สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยชั้นที่ห้าเราได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยชั้นที่หกเราได้เจ็ดแสนกว่าบาทรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แนะนำนายหนึ่งนายสองมาเนี่ยรวมจนถึงชั้นที่หกเราได้เงินเกือบหนึ่งล้านตีไปเป็นตัวเลขกลมๆคือหนึ่งล้านลงทุนแค่นี้เองเราได้ทำไมเราจะทำไม่ได้นะทีนี้เรามาดูข้อสามค่าบริหารทีม ค่าบริหารทีมก็จะขึ้นตำแหน่งนะตำแหน่ง bronze silver gold ตำแหน่งบรอนซ์เขาจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติคือภายใต้องค์กรเรามีครบสองร้อยรหัส เราก็ได้ละ สามเปอร์เซ็นต์ เกิดหนึ่งปั๊บปะหนึ่งเกิดมาสิบปั๊บปะสิบนะคูณไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตำแหน่ง silver สี่เปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง gold ห้าเปอร์เซ็นต์ นะรายได้ข้อที่สี่นะคะเขาเรียกว่าตำแหน่ง diamond ตำแหน่ง diamond เนี่ยก็คือทำคุณสมบัติ diamond มีสองแบบแบบที่หนึ่งคือลงทุนสามหกเจ็ดห้าศูนย์นะคะแต่แบบที่มันแบบโอ้ สุดยอดเนี่ยคือ อ่าเราต้องทำคุณสมบัติแนะนำสี่คนที่เป็นโก นะที่ได้ตำแหน่งโกนะเราก็จะรับ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดชั่วลูกชั่วหลานชั่วกาลนานเทินอันนี้คือแผนแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็บุคคลที่ไม่เคย มีประสบการณ์ก็ในในการทำธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ต้องกลัวที่นี่ทุกอย่าง success หมดขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะคืนไมค์ค่ะ เอ็ม ซี ค่ะ
โอ้โห ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดวงกมลมากๆเลยนะ เอ็ม ซี เชื่อแล้วค่ะว่าทำไมนะท่านอาจารย์ดวงกมลเนาะซึ่งประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมานะโอ้โหได้ทั้งบ้านทั้งรถได้ไปเที่ยวมาโอ้โหตั้งยี่สิบประเทศแต่มาจอดหัวใจไว้ที่ไฮเพราะอะไรโอ้โห ให้ให้รายได้เราตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหและข้อสำคัญที่สุดนะนะรายได้ของเราก็มีสี่ข้อนะก็ได้จากค่าแนะนำค่าจับคู่ ค่าจับคู่สำคัญที่สุดคือ ไม่มี limit โอ้โหท่านอาจารย์ดวงกมลชอบ เอ็ม ซี ก็ชอบค่ะและ เอ็ม ซี ก็มั่นใจว่าทุกท่านในห้องนี้ก็ต้องชอบเช่นเดียวกันนะแล้วก็มีค่าบริหารทีมแล้วก็มีอะไรคะข้อที่สี่ก็คือยอดขายทั่วโลกนะและค่ะ ข้อสำคัญนะ เราอะมีเงินหมุนเวียนแน่นอนถ้าเรามีรายได้อยู่ในระบบทำไม เอ็ม ซี พูดคำนี้คะเพราะว่าของเราค่ะขอให้คุณมียอดเงินเนาะคุณมีรายได้ เราจ่ายทุกวันนะไม่ต้องกลัวไม่มีเงินหมุนแล้วนะคะคราวนี้เนาะนะคะและอันเนี้ย สำคัญมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่ เอ็ม ซี ชอบมากที่ท่านดวงอาจารย์ดวงกมลพูดนะก็คือว่า ให้ทำไมคะให้เราค่ะ แนะนำคนที่เรารักก่อนโอ้โห ในห้องนี้อ่ะ แม้แต่ เอ็ม ซี เอง เราต้องมีคนที่เรารักแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะเรามาฟังในวันนี้อ่ะ เอ็ม ซี ให้ทุกท่านค่ะนึกเลยค่ะว่า คนที่เรารักอ่ะมีใครบ้าง แค่นั้นเองนะคะและ